ที่นี่มีต้นไม้สีเขียวกับต้นไม้สีแดงเต็มไปหมดเลยนะพี่ฝนนะ
ใช่ แถมมีต้นไม้สีแดงที่เป็นต้นใหญ่มากๆเลยด้วย
ถ้าอย่างนั้น พี่เอกคิดว่าเราตัดต้นไม้พวกนี้แล้วนำขึ้นไปสร้างบ้านที่ชั้นบนดีกว่า
ตัดต้นไม้ที่นี่ได้อย่างนั้นเหรอ
ใช่ ต้นไม้ที่นี่น่าจะได้เป็นสีเขียวกับสีแดงเป็นบล็อกที่สวยงามด้วยนะ
จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นถ้าเจอเมล็ดพันธุ์พี่หวันจะนำกลับไปปลูกด้วยนะ
ไม่แน่ใจเรื่องเมล็ดพันธุ์เหมือนกัน แต่ว่าถ้าปลูกได้ต้องสวยแน่นอน
ใช่ถูกต้องเลย งั้นพี่ฝนจะไปเลือกต้นไม้สีแดง
พี่เอกก็จะตัดต้นไม้สีเขียวไป เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝน ต้นไม้สีแดงรู้สึกว่าจะมีเหมือนกับอะไรที่เรืองแสงได้อยู่ด้วยนะ
เหมือนโคมไฟเลย
ถ้านำไปประดับที่บ้านด้านบนน่าจะสวยดีเหมือนกันนะพี่ฝน
ก็จริงอะนะ ถ้าอย่างนั้นเก็บกลับไปด้วยก็แล้วกัน
ว่าแต่ว่าระวัง ระวัง Enderman ด้วยนะ
Enderman เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมพี่เอกโดนลูกธนูเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
มีใครยิงธนูอยู่แถวนี้หรือไง
หรือว่า Enderman เขาใกล้จะมาที่นี่
Enderman ไม่ได้ใช้ธนูใครกันนะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนต่อบล็อกขึ้นไปด้านบน พี่เอกก็ต่อบล็อกขึ้นมาเร็วเข้า
เดี๋ยวก่อน ก่อนจะต่อบล็อกขึ้นไป เราจะต้องรีบตัดต้นไม้สีเขียวกับสีแดงออกให้หมดก่อน เพราะเราไม่มีบล็อกติดตัวมาด้วยพี่ฝน
พี่ฝนมีบล็อกนะ
แต่พี่เอกไม่มีเลย
ถ้าอย่างนั้นมาเก็บบล็อกที่พี่ฝนก่อนไหมอ่ะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยไปเก็บบล็อก นี่ไงพี่เอกได้ยินเสียงอีกแล้ว
เขาอาจจะอยู่ที่นี่ เขาแอบซ่อนอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวก่อน น่าสงสัยจังเลย นี่ไงเขาอยู่นี่
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว นี่แน่ นี่แน่ เขาหนีไปแล้วพี่ฝน
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เรารีบตัดต้นไม้แล้วก็รีบกลับไปที่บ้านกันดีกว่า
ดีนะเนี่ย ที่พวกเรามีชุดเกราะเหล็กมาด้วย
ไม่งั้นแล้วก็มีหวังเรากลับบ้านไม่ได้แน่นอน
นี่เลย ได้บล็อกไม้ไปแล้ว และที่สำคัญ พี่เอกคิดว่าเราน่าจะต้องนำดินที่นี่ขึ้นไปด้วยนะ
ดินอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เพราะปกติ ดินที่นี่ ลักษณะเขาจะไม่เหมือนกับดินชั้นบนนะ
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนสามารถตัดต้นไม้ชั้นบนแต่ว่าไม่มีเมล็ดพันธุ์หล่นลงมาเลย
แปลกจังเลย หรือจะเป็นต้นไม้ที่ขึ้นเฉพาะที่เนเธอร์นี่เท่านั้นนะ
ถ้าเรานำกลับไปปลูกที่ดินแดนฤดูหนาวเขาอาจจะไม่เจริญเติบโตนะ
ไม่แน่ใจพี่ฝน ต้องลองดู
แต่ว่าไม่มีเมล็ดพันธุ์หล่นลงมาจริงๆ
อาจจะหล่นแต่ว่าหล่นยากกว่าไง นี่เก็บดินไปด้วยแล้ว แล้วก็บล็อกใบไม้ก็เก็บได้ด้วยเหรอ
บล็อกใบไม้เหรอ
แปลกจังเลยนี่เป็นต้นไม้อะไรกันแน่เนี่ย
บล็อกใบไม้ปกติแล้วเราจะต้องใช้กรรไกรไม่ใช่เหรอ
ใช่ ถ้าเป็นบล็อกใบไม้ ปกติต้องใช้กรรไกรมาตัดนะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็นำบล็อกสีเขียวนี่ไปวางได้สวยๆเลยนะดิ
ตอนนี้พี่ฝนเนี่ยนะมีบล็อกที่เป็นสีแดงเยอะแล้ว
เขามีเถาวัลย์ด้วยพี่ฝน
เถาวัลย์เหรอ
เถาวัลย์เรืองแสงได้
เถาวัลย์เรืองแสงเก็บกลับไปด้วยได้หรือเปล่า
เก็บกลับไปไม่ได้อาจจะต้องใช้กรรไกรหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เก็บกลับมาได้พี่ฝนเก็บกลับมาแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
นี่ไงต้นไม้ต้นสีแดงจะเป็นต้นที่ใหญ่กว่าต้นสีเขียวเยอะเลยนะ
ใช่ต้นใหญ่มากเลยเก็บกลับมาทั้งหมดแล้วล่ะ
แบบนี้รีบกลับไปกันดีกว่า
ประตูนี้จะพาเรากลับไปที่บ้านจริงๆหรือเปล่า
ไม่ได้กลับไปที่บ้านประตูนี้น่าจะอยู่กลางทะเลเลยอ่ะ
กลางทะเลที่เราเดินทางมาใช่ไหมอ่ะ
นี่ไงตามออกมาเลยพี่ฝน
รอด้วย
เดี๋ยวก่อนนะ กลางทะเลจริงๆด้วย มาเร็วเข้า ทำไมยังไม่ออกมาอีกล่ะ
มาแล้ว
มาเลยพี่ฝน ขึ้นเรือมาได้เลยนะ
พี่เอกจำทางกลับบ้านได้ใช่หรือเปล่า
ไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่าแค่พายเรือกลับหลังตรงไปก็ถึงแล้วนี่นะ
กลับไปที่บ้าน คราวก่อนที่เรามาเราเดินทางมาไกลมากเลยนะ
ไกลแต่ว่าน่าจะขับไปตรงๆอย่างเดียวนะพายเรือไปตรงๆทางเนี้ย
ทางไหนอ่ะ
นี่ไงทางเนี้ยทางนี้
จำได้แน่นะว่าทางกลับบ้านไปทางไหน
จำได้พายไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง
ปกติแล้วเราน่าจะมีสิ่งก่อสร้างอะไรไว้เป็นสัญลักษณ์มากกว่านะ
จริงด้วยลืมก่อสร้างแต่ไม่ต้องห่วงกลับมาถึงแล้ว นี่ไงตอนนี้เพกพายเรือกลับมาถึงหน้าบ้านเลยเห็นเปล่า
จริงเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อ
ก็แค่พายมาตรงๆไม่ใช่เหรอ
กลับมาถึงบ้านแล้วดีใจจังเลยคิดถึงบ้าน
เร็วเข้าพี่ฝน ก่อนอื่นเลยจะต้องนำของมาวางเรียงกันดูก่อนว่าที่ได้มานี่มีอะไรบ้างนะ
นี่ไงเพื่อนๆของเรายังอยู่กันครบเลย
ไม่มีใครเป็นอะไรเลยแสดงว่าอยู่กันอย่างสบาย
ใช่อยู่กันอย่างปลอดภัยนี่พี่ฝนนำต้นไม้สีแดงมาวาง
ที่พี่เอกวางไปเป็นใบไม้อะ
ใบไม้เหรอ
ใช่
แล้วก็พี่ฝนมีบล็อกที่เป็นบล็อกเรืองแสง
บล็อกเรืองแสงจริงด้วยต้นไม้สีแดงจะมีบล็อกเรืองแสงนี่นะ
แต่เก็บมาได้ไม่เยอะหรอกนะ
ไม่เป็นไร พี่เอกคิดว่าตอนกลางคืนเนี่ยน่าจะเอามาใช้แทนโคมไฟได้นะ
เขามีแสงสว่าง
ลายต้นไม้ก็ เหมือนกับว่ามีอะไรเคลื่อนไหวอยู่เลย
เดี๋ยวก่อนนะ แย่แล้วน้ำแข็งละลาย
ละลายได้ไงอ่ะ
นี่ไงน้ำแข็งละลายเฉยเลย
เข้าใจแล้วโอ้โหละลายถึงนี่เลยเหรอเนี่ย
ทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย
แสดงว่าบล็อกเนี่ย มีทั้งแสงสว่างแล้วก็ความร้อนเลยนะพี่ฝน
เหมือนโคมไฟเหรอ
น่าจะเหมือนกับเทียนไขอ่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าระยะของบล็อกเนี่ยจะไกลกว่าเดิมนะ
มีหน้าล่ะ ที่เนเธอร์ถึงได้มีแต่ความร้อนเต็มไปหมดเลย
จริงด้วย แล้วนี่พี่เอกจะเปลี่ยนประตูใหม่ เป็นประตูสีเขียว
เปลี่ยนประตูได้แล้วเหรอ
นี่ไง ก็ที่ลงไปพี่เอกตัดต้นไม้สีเขียวมาใช่ปะล่ะ
ประตูสีเขียวจริงด้วย แต่ตรงนี้ดูท่าทางน้ำแข็งน่าจะละลายเยอะเกินไปแล้วล่ะ
จริงด้วยสินะ บล็อกนี้น่าจะมีความร้อนสูง แสดงว่ากลางคืนต้องสว่างมากแน่ๆเลย
สว่างอย่างนั้นเหรอ
ใช่ น่าจะสว่างแบบนี้ monster ก็จะไม่เข้ามาที่บ้านเราแล้วนะ
ถ้าอย่างนั้นเรานำมาทำเป็นโคมไฟประดับบ้านดีกว่า
ก็ดีนะ อ้าว บล็อกหล่นลงไปซะแล้วพี่ฝน
เดี๋ยวพี่ฝนเก็บเอง
ไปไหนเนี่ย
ไปประดับตกแต่งข้างในบ้าน
บล็อกนี้พี่เอกก็ขุดมาเหมือนกัน
จะได้สร้างความอบอุ่นภายในห้องอะ
นี่เลย พี่เอกจะวางในห้องทั้งหมด สี่มุม
แบบนี้ดีจังเลยนะ ด้านในบ้านก็จะไม่มีความหนาวแล้ว
ใช่เลย และที่สำคัญเลย ไม้สีเขียวที่พี่เอกนำมาด้วย พี่เอกจะมาต่อเป็นห้องเก็บของ
ห้องเก็บของเลยเหรอ
ใช่ บ้านตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีเขียว
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ไม่เคยเจอบ้านหลังสีเขียวมาก่อนหรอก
ใช่ ปกติแล้วเวลาที่เราเล่น เราจะไม่ได้ทำบ้านสีเขียวแบบนี้นี่นา
ใช่ จะเป็นอีกแบบนึงนะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ ตรงนี้น่าจะต้องเว้นเป็นตัว แอล เข้าไป
ถ้าเป็นห้องเก็บของด้านในก็จะต้องมีกล่องเยอะๆ
กล่องมีอยู่แล้วพี่ฝน เดี๋ยวเราจะนำกล่องไปรวมกันที่มุมมุมหนึ่งนะ แบบนี้ประตูทางเข้า น่าจะดีนะ
งั้นพี่ฝนทำเป็นประตูสีแดงได้หรือเปล่า
แล้วทำไมถึงไม่ใช้ประตูสีเขียวไปเลยล่ะ
ถ้าเป็นประตูสีเขียวไปเลยเราก็มองไม่เห็นประตูไง
แต่ว่าพี่เอกมีประตูสีเขียวแล้วนะ นี่ไง ถ้าวางประตูสีเขียวไว้แบบนี้
เราก็มองไม่เห็นเลย ตรงไหนคือประตูบ้างก็ไม่รู้
จริงเหรอ
ใช่ งั้นพี่ฝนตัดสินใจทำเป็นประตูสีแดงก็แล้วกัน
ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวพี่เอกก็จะต่อห้องเก็บของนี่ไปก่อน
นี่ไงพี่ฝนมีบล็อกสีแดงอยู่ ประตูจะต้องทำยังไงอะ
ใช้ไม้ต่อกันแนวตั้งทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หกบล็อกเหรอ
ใช่ ต้องมีหกบล็อกพี่ฝน
หกบล็อกต่อขึ้นมาใช้ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ใช่
นี่เลย ตอนนี้พี่เอกพยายามที่จะต่อกรอบประตูอยู่
นี่ไง เดี๋ยวจะวางลงไป
ข้างบนก็จะเป็นหลังคา หลังคาพี่เอกจะไม่ต่อจนเต็มนะ
หลังคาสีเขียวเหรอ
ใช่ หลังคาสีเขียวจะไม่ต่อจนเต็ม แล้วก็จะไม่มีชายคา นี่ ต่อไปแค่นี้พอ
ทำยังไงดี กล่องดูท่าทางน่าจะมีน้อยเกินไปอ่ะ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าของที่เราเก็บมามีเยอะมากเลย
เรื่องนั้นก็จริงอยู่นะพี่ฝนนะ
แถมกล่องตรงนี้น่าจะต้องเปลี่ยนที่แล้วล่ะ วางแถวนี้ไม่ได้ เดินเข้ามาประตูก็เจอกล่องเลย
งั้นพี่ฝนก็ทุบกล่องก่อน แล้วก็นำกล่องไปจัดวางก่อนนะ แย่แล้วบล็อกจมน้ำ
บล็อกจมน้ำเราจะต้องรีบลงไปเก็บนะ
ลงไปเก็บมาเรียบร้อยพี่ฝนไม่ต้องห่วง
ดีนะที่เราสามารถว่ายน้ำในเกม Minecraft ได้
เดี๋ยวก่อน ทำไมน้ำแข็งละลายขนาดนี้เนี่ย
ใช่ น้ำแข็งละลายไปทั้งหมดเลย แถมกล่องพี่ฝนก็หาไม่เจอเนี่ย ตอนนี้ข้าวของเต็มไปหมดเลย
จะต้องเก็บกล่องขึ้นมาก่อนแล้ววางของอย่างอื่นไปก่อน
นี่ไงวางลงไปแล้ว
ก่อนอื่นเลยต้องทุบกล่องพวกนี้ออกพี่ฝน
นี่ไง ของหล่นลงมาเต็มไปหมดเลย
ของพวกเราเยอะขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย
วางกล่องลงไปเลย
เดี๋ยวก่อนนะ จะต้องนำกล่องไปวางคู่กันแบบนี้
นี่ไง ต่อกล่องขึ้นมาเยอะๆหน่อย
ได้ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย
หลังจากนั้นเราจะต้องเก็บของให้เข้าที่
แล้วก็ตรงนี้อีก อ้าวกล่องหมดซะแล้ว พี่ฝนนำของใส่กล่องได้เลยนะ
นี่ไงกำลังพยายามนำของทั้งหมดใส่กล่อง แต่มีของเยอะเกินไป
จริงด้วยนะ ของพวกเราเยอะมากจริงๆ ไว้คราวหน้า พี่เอกจะทำกล่องขึ้นมาเพิ่มอีก แล้วก็จะจัดเรียงของ ให้ตรงตามชนิดกันดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้พี่ฝนคิดว่าเราน่าจะต้องเก็บของทั้งหมดที่หล่นลงมาก่อนแล้วล่ะ
ใช่แล้ว ถ้าเราไม่เก็บไว้ของก็จะหายไปได้ด้วยนะ
นี่ไง มีทั้งอาหาร มีแครอท มีไม้ที่คราฟแล้ว แล้วก็ท่อนไม้ที่ไปเก็บมาจากเนเธอร์
จริงด้วย ที่สำคัญพี่เอกลืมไปเลยว่าที่เนเธอร์ที่เราลงไปน่ะ พี่เอกเก็บเห็ด เห็ดที่มีสีเขียว สีแดง แล้วก็สีน้ำตาลมาได้
จริงเหรอ
จริงตรงนี้น้ำแข็งเกาะ ถ้าทางจะร้อน เอ้ย ถ้าทางจะเย็นพี่ฝน
ถ้าอย่างนั้นเราอาจจะต้องนำบล็อกมาวางแล้ว
ใช้เป็นหลอดไฟเลยดีกว่า
บล็อกที่เราเก็บมาจากเนเธอร์ใช่หรือเปล่า
นี่ไง ถ้าวางไว้ตรงกลางแบบนี้ รับรองว่ายังไงก็ไม่มีน้ำแข็งเกาะแน่นอน พี่ฝนหลบหน่อย ดินตรงนี้ที่เราวางไว้ตอนแรก พี่เอกจะเปลี่ยนเป็นไม้แล้วนะ
ไม้อย่างนั้นเหรอ
ใช่ เพราะว่าถ้าใช้ไม้เนี่ย พี่เอกคิดว่าจะได้เหมือนกัน นี่เลย วางไม้ลงไปสองบล็อก
วางไม้ลงไปเลย
จากนั้น พี่เอกก็นำชุดเกราะออก เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้วตอนนี้ นี่ของตรงนี้ยังวางได้อีกเยอะแยะมากมาย เราทำชุดเกราะแยกไปไว้กล่องหนึ่ง อาหารกล่องหนึ่ง แล้วก็อุปกรณ์ของใช้อีกกล่องหนึ่งน่าจะดีนะ
ออกมาข้างนอกเร็วเข้า อยากจะบอกว่าบ้านของเราดูสวยงาม เวลากลางคืนมากเลย
จริงด้วย ไม่น่าเชื่อเลยนะว่ากลางคืนบ้านของเราจะสวยแบบนี้ มีไม้หลากสีแบบนี้ก็สวยดีนะพี่ฝนนะ
ใช่ แถมมีบล็อกที่ให้ความอบอุ่นแล้วก็แสงสว่างอีกต่างหากนะ
เรามีฟาร์มด้วย สวยมากเลย
ใช่ สวยงามมากเลย
แต่ว่ายังไม่เจอคุณหมูคุณแกะแล้วก็คุณวัวเลย
เขาจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า
น่าจะหาค่อนข้างยากนะพี่ฝน เพราะว่าเขาไม่น่าจะเกิดขึ้นมาบนธารน้ำแข็งแบบนี้ได้นะ
ใช่ เพราะว่าที่นี่เป็นดินแดนฤดูหนาวไง
ไว้คราวหน้าเราออกตามหาเพื่อนๆคนอื่นต่อละกันพี่ฝน ถ้าอย่างนั้นวันนี้เพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็จะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน รักทุกคนนะจ๊ะ บุยบุย
ช่องของพวกเรายังมีคลิปอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับผม